อันนี้คือ Hotapak ที่เราทำมาโอ้เกือบ 20 ปีแล้วนะครับผม ในเนี้ยก็จะมีเกลือ ข้าวเหนียว ถั่วแดง ถั่วเขียว แล้วก็สมุนไพรที่นำมาทำถุงประคบต่างๆนะครับ แต่ว่ามันจะกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย วิธีใช้ Hotapak แบบเอวนะครับ มีหลายรุ่นนะ อันนี้แบบเอว พันเอวได้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับนะ เอามาพาดบ่าได้ พาดต้นคอได้นะ พันแบบนี้ปึ๊บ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 นะ แล้วก็เอาเข้าไปในไมโครเวฟนะ ตั้งเวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ หรือจะเป็น 3 นาทีครึ่งก็ได้นะ ความร้อนประมาณ 800 วัตต์นะ อีก 3 นาทีมันก็จะอุ่นๆ พอดีพอดีนะครับ เอามาประคบท้องสำหรับคนที่เป็นโรคแพนิค ปวดท้อง ปวดท้องประจำเดือน รู้สึกวิตกกังวล นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย เอามาช่วยได้เลยนะครับผม ใครสนใจก็อินบ็อกซ์เข้ามาได้นะครับ